สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ มาค่ะพี่น้องแม่จินกลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปกะโดนเติบนะคะ ห่างหายไปจากโซเชียลพักหนึ่งค่ะพี่น้องคะตอนนี้แม่จินกะกลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เฮาเริ่มทยอยเข้าบ้านพักแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ๆแดนเซอร์ก็กำลังทยอยเข้าบ้านพักกันแล้วค่ะแม่จินกะ เดี๋ยวเคลียร์ปัญหาทางบ้านให้ทุกอย่างลงโตก่อนแม่จินกะสิเข้าบ้านพักไปซ้อมคือกันนะคะ ปีนี้อยู่ที่เดิมค่ะ สังกัดเดิมค่ะอยู่เคียงข้างพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงคือเก่าค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะคะบ่ได้ไปวงสองเด้อจ้าอยู่วงหนึ่งคือเก่าเด้อค่ะก็พอต้นค่ะ <laughs> กะมีโซเชียลมีช่วงหนึ่งที่เพิ่นซาหลายเนาะค่ะซาว่าเอ่อพ่อต้นกับแม่จินสิได้ไปวงสองนะคะ กะมันก็เป็นแค่ข่าวลือเนาะค่ะพี่น้อง ความจริงแล้วเราก็ยังอยู่วงหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ กะมื้อนี้กะสิมาเว้านัวหัวม่วนแล้วก็มาเว้าเรื่องโชคลาภให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฟังนำกันนะคะ ก็คือ อีหลาอุ๋งอิ๋งให้โชคค่ะพี่น้องค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือสิถูกกันทั่วประเทศเนาะค่ะ <laughs> ผู้ใดถือกับคอมเมนต์รายงานตัวเข้ามาในช่องแม่จินหน่อยนะคะ
จ้า สวัสดีพี่น้องครับ
<laughs> พ่อต้นถือบ่
ว่าถือดีใจน้ำเม็ดจินพ่อต้นบ่ได้ซื้อ
ว่าโอ้แม่จินได้เต็มเต็มเลยแม่จินเห็นเมื่อวานพอดีค่ะพี่น้องค่ะเห็นคลิป
พ่อต้นบ่ได้ซื้อ
เห็นคลิปอีหล่า
ให้แม่จินซื้อผู้เดียวกับพ่อล่ะ
คลิปอีหล่าอุ๋งอิงที่พ่อเอกเอาลงเนาะจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจนะคะ
แม่นครับ อัน จงให้เห็นบ่
แมนค่ะ
อืม
เห็นมื้อวานพอดียามมื้อแลงแม่จินแม่จินก็ได้ไปขออนุญาตรูปภาพเพิ่นเอามาลงของแม่จินอยู่เด้ค่ะ
อืม ครับ
ก็คือที่ใบลอยใบลอยที่อีหล่าจกให้น่ะ มันมันแล้วแต่คนเห็นเนาะค่ะ เพราะว่ามันมันเห็นไม่ชัด แต่ว่าที่ที่เพิ่นซูมมาให้เห็นชัดๆก็คือ ก็เห็นเป็นหกห้าศูนย์นะคะ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็บอกว่าเห็นเป็นหนึ่งห้าศูนย์เห็นเป็นหกห้าหนึ่ง
อืม อืมแล้วแต่ผู้สิเห็น
แม่นค่ะ มันแล้วแต่ผู้สิเห็นคือคือเพิ่นว่าอีหลีดวงไผดวงมันนะคะ
ดวงไผดวงมัน
จังแม่จินเห็นเป็นหกห้าศูนย์ไง
อ่า
หกห้าศูนย์ก็เลย ก็เลยซื้อไว้ กะบ่หลายดอกค่ะกะพอหอมปากหอมคอ <laughs>
บ่ถือหลายดอกเพราะได้ ขาปน
บ่ถือหลายดอกพอได้กินข้าวป่นอยู่
ปลาทู โอ้เนาะสุดยอดครับ
ค่ะ
อืมดีใจนำสุขทุกคนที่ดวงดีทั้งอีหลาเนาะอีหลาให้โชค
แม่นค่ะได้ยินว่าถือถือหลายเด้ค่ะเพราะว่าแม่
ครับ
เอฟ ซี เนาะ ถือทั่วประเทศพู้นมั้งเพราะว่าส่วนมากคนจะเห็นเป็นห้าศูนย์หมดเลยนะคะ
แม่น
แม่น
หาหนึ่งนี่ส่วนหน่อย
แม่นหาหนึ่งส่วนหน่อย
แต่ว่าหาศูนย์นี่หลายเลย
เพราะว่าหาหนึ่ง ให้หนูจินตนาการไปมันก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะแต่ที่หนูเห็นคือมันก็เป็นเลขศูนย์นะคะ
อืม อืม
แต่แต่ความจริงเราได้ใบนั่นคือบ่ฮู้ว่ามันเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์นะคะ ตอนนี้ <laughs> แต่ว่าที่เราเห็นก็คือหกห้าศูนย์นะคะกะขอบคุณเนาะขอบคุณอีหลาล่ะอีหลาให้โชค
ครับ
ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งให้โชคพวกเรานะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะถ้าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่จับให้เด้ใบลอย <laughs> อันนี้เพิ่นก็ตั้งใจให้เฮานะคะก็ดีใจดีใจค่ะก็ขอบคุณอีหลาหลายๆฮะ
คือ คือรุ่นกักแต่ว่าหัน รุ่นกักรุ่นแน่
อุ้ยรุ่นแล้วเนาะออกห้าศูนย์แล้วเนาะอันเลขเลขข้างล่างเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
ข้างล่างออกห้าศูนย์
จักสิรุ่นบ่รุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้
ดีใจไปแล้วเนาะมาลุ้นข้างบนอีกไหนจริงออกห้าสองติละวะ
อืม
เว้ยออกมาอีหลีผู้ใดสิบ่ดีใจเนาะเจ้าก็เว้าไปทั่ว
เบิ่ง พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ
ใส่เอาคลิปมาเบิ่ง
จักว่ารุ่นบ่รุ่นเบิ่งพี่น้องนี่
อันนี้อันนี้คือเลขหลักออกไปแล้ว
อันนี้ล่างออกแล้วอันนี้อันนี้
รุ่นรุ่นบนมานี่
รุ่นรุ่นบนอันนี้เกือบมันกดวิดีโอมาท่านเกือบโซฟาทะลุพี่น้อง
<laughs> ลืมเขา
นะโซฟาเกือบทะลุก็นะไอ้ตัวปตีลังกาพร้อม
มีหอดเดากลางอากาศบ่มีเพลงก็เดาได้
เออ เออ
ลืมโอ้ยลืมเขาโซฟาเนาะเจ้าของผู้บักงี้บักอ้วนเนาะ
เออ
โอ้มันออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองนะคะมันออก
เออ เออโอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง
<laughs>
เออสุดยอดครับเออน่ะ
พูดนะ
ว่าน่ะ
หลุนเอาหัวรางวัลที่หนึ่ง
อาดรุ่นลอตเตอรี่อ่ะ
มือวัน มือวานเขาซื้อลอตเตอรี่ซื้อหาศูนย์ซื้อหาสองนะคะซื้อมือวานซื้อลอตเตอรี่
อืม โอ้ได้ใบหนึ่งอยู่ตัวน่ะ
ค่ะในลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งค่ะพี่น้อง
อ่าห้าศูนย์ใบหนึ่งเอ อสุดยอดครับ
<laughs> ปัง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 ขอบคุณน้องอุ้งอิงให้โชคน้องอุ้งอิงพารวยนะคะล่ะพาหางพามีอิงสิแล้วเฮาบ่มีการมีงานเฮาอยู่บ้านซื่อๆบ่มีเงินเขาก็อาศัยบารมีหลายอยู่แล้วมันว่าซั่น
<laughs> เออเนาะ โอ้สุดยอดแล้วก่อนสิได้ออกงานเนาะ
<laughs> ค่ะ
อืม
งวดว่างหันกะทำบุญบ้านค่ะมื้อวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ
แม่นครับ ทำบุญบ้านก็ก็ถืออยู่เนาะ
งวดว่างหันกะอันได้นำพอต้นงวดว่างหัน
ก็ได้อยู่ อ่า
อันต่อตอดตอดบังได้ก็
ต่อ ตอดจุกงอนข้อ
แตนตอดว่าแม่นต่อแตน
แตนเนี่ยแตนอิหยังบุ
ตอดกะงอน
อืมตอดกะงอนนี่
ค่ะ
นี่
ตอดตอดมื้อวันที่สิบห้ายามมื้อแลงพี่น้อง
บวม แม่นไปหับพระอยู่วัดครับพี่น้อง
ค่ะ
ตอดตอดแตนตอดก็มันตัวมันคือตอเนี่ยล่ะตัวนี้ยังตัวบักใหญ่อรได้พรว่าแตน
จักโตจักแตนจักแตดเอา <laughs> จักโตจักแตน
มันตัวใหญ่ ตอดมันก็เลยเห็นชื่ออายุเจ้าของ
ซื้ออายุกับอันซื้อพศเกิดพ่อต้น
นะครับ อืมซื้อพ่อสอบ อืม
ค่ะ
สองหกอายุสี่สองกับสองสี่สี่สองละ
ค่ะ
เออ
พอดียามมื้อเช้าเราตักบาตรวันที่สิบหกยามมื้อแลงก็เลยโอ้ยขอโชคลาภ
อ่า เอางวดนี้คนก็ถือหลายดิ
งวดนี้
งวดอันสี่สองสองสี่สองหกนั่น
อ่างวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ถูกหลาย
แม่น เพราะว่าอัน เป็นบอสโจกับอันอายุซ้ำกันเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็
บอสโจกับอายุ
บ่แม่นนั่นอายุพ่อเอกนำติ
สี่สอง แม่นพอเอกนำ
แม่นค่ะพ่อเอกบอสโจ
นะครับเพิ่นเฮ็ดบุญ
ค่ะ
นะครับแม่นก็เลย
โอ้ยก็สิพากันถูกหลายอยู่ล่ะงวดว่าหั้นค่ะ
พากันได้หลายอยู่ผมกับพ่อได้ใส่ละว่าจะหลายดอกพี่น้องนะครับอืม
งวดนี้ก็คิดอยู่ว่า อืมงวดนี้เราสิซื้อตัวใดน้อก็คือถ้าบ่มีเหตุการณ์อิหยังซี้ก็เราก็บ่มีตัวซื้อนะคะ ก็คืองวดว่างหั้นถ้าถ้าต่อบ่ตอดพ่อต้นก็บ่ได้ซื้อ
อ่า
บ่รู้สิซื้อหยังนะคะบัดพอมางวดนี้ก็คิดอยู่บัดนี้พอมื้อวานก็เลยมาเห็นคลิปพ่อเอก เอาคลิปอีหล่าจับใบลอยลงนะคะ ก็เลยลองเอามาเสี่ยงดวงเบิ่งโอ๊ย
โอ้พ่อพ่อแม่ก็เห็นหลายเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ติดตามหลายเนาะเพิ่นก็ถือน้ำหลายอยู่เด้เด็กอีหลาตัวนี้สองแปดโอ้ห้าศูนย์นี่
แม่นค่ะ ว้าย ทั่วประเทศพู้นแหล้วค่ะ
ทั่วประเทศเลยล่ะ
ถ้าเพจพ่อแม่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเอาลงนี่คือคนเห็นทั่วประเทศเลย
แม่น
เพราะว่าคนติดตามเยอะมากๆนะคะ จั่งใดกะดีใจนำนะคะ ก็ต้องขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งพู้นล่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยพู้นล่ะค่ะ ที่มอบโชคนะคะ ต่อกำไรชีวิต <laughs> พอดีมีเงินเขาไปซื้อกินตอนซ้อมพอดีค่ะพี่น้องค่ะ
เออ แม่น
<laughs> ช่วงซ้อมก็ต้องเฮาก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
อืม
เฮาบ่มีรายได้นะคะ
ลงทุนหลายอย่างตัวสิเปิดวงเนาะเดี๋ยวสิซื้อสุดใหม่แน่เดี๋ยวสินั่นนี่
แม่นค่ะ ก่อน ก่อนสิเปิดวงก็ซื้อเครื่องสำอางอีกนะคะ
โอ้ ที่สำคัญคือสูตรใหม่ล่ะ <laughs> มันหนัก
ตัดชุดใหม่อีกนะคะ
<laughs> นะครับแม่นครับ
ราคาก็หลายบาทเติบ
แม่น
กะผู้ใดถือกะเม่นเข้ามาเด้อจ้า ใครถูกบ้างก็เม้นเข้ามาพูดคุยกันันะคะ
คร บ
รายงานตัวเข้ามาถือเท่านั้นเท่านี้นะคะ
ที่ไปดวงดีบ่
มีไผสุขดีสุขหมานบ่ค่ะ
ฮ้อน
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งความเคลื่อนไหวคือกันล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาไปซ้อมมื้อใดก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอบคุณบารมีอีหลาอุ๋งอิงหลายๆด้วยค่ะ ต่อชีวิตให้เบอร์ต้นก็ไม่จิน <laughs> เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ